สวัสดีครับ ชุด off grid 3,000 วัตต์ ติดตั้งที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งครับ เป็นสวนยาง โอเค ตอนนี้ก็รวมทั้งหมดหลอดไฟอยู่หลอดไฟ 7 วัตต์มีอยู่ประมาณ 10 กว่าดวง แล้วก็หลอดไฟ LED นะครับ 18 วัตต์อีก 5 ดวง ตอนนี้ลองเปิดทั้งหมดเลย ครับ เซตนี้แหละครับ เรามาดูไอชุดอินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์นี้ผมใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดแบตเตอรี่ 2 ลูกครับ 12 โวลต์ 200 แอมป์ต่ออนุกรม ได้ไฟ 24 โวลต์ ในตู้มีเบรกเกอร์คุม แล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์คุมคัตเอาท์ครับ เบรกเกอร์ 100 แอมป์ เอ้ย คัตเอาท์ 100 แอมป์ ง่ายๆครับผม เดี๋ยวว่างๆผมจะมาทำจะมาคุย จะมาบอกว่าขั้นตอนการติดตั้งเป็นยังไง บางครั้งเราสั่งทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาติดตั้งเองได้ครับผม ตอนนี้ผมใช้อยู่ 4 แผง แผง 410 วัตต์ 4 แผงครับ แล้วก็นี่ตรงที่จ่ายไฟบ้านครับ มีวัดค่าแรงดันไฟแล้วก็กระแสที่ใช้ไฟตอนนี้ก็ใช้อยู่ 1.9 แอมป์เซตนี้ทั้งเซตอยากรู้ราคาเท่าไหร่ ทักมาถามได้นะครับ